สวัสดีจ้าสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็สิพาไปเที่ยวอีกแล้ว คลิปเก่า เก่าตั้งแต่ตอนใดก็บ่ฮู้นะคะ จำบ่ได้ค่ะ แต่ว่ามันสวยดีนะคะ เอามาให้ทุกคนเบิ่งนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไปไส อ๋อ โอเค จำได้ละ <laughs> จำได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะ มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวประเทศนอร์เวย์ค่ะ อันไม่ได้เดินทางธรรมดานะคะ ไปลงเรือสำราญจ้ะทุกคนค่ะ อยู่อันสิใช้ชีวิตเทิงเรือสำราญนะคะ ประมาณ 12 มื้อ ประมาณนั้นนะคะ แล้วจะเอาภาพบรรยากาศมาให้เบิ่ง เขาก็สิจอดตามเมืองต่างๆนะคะ เขาสิเดินทางพาเฮาไปนะคะ ประมาณ 34 เมืองในประเทศนอร์เวย์ค่ะที่รักค่ะ แล้วเฮาก็สิลงแล้วก็ไปเบิ่งจุดนี้จุดนั้น ไปเบิ่งเมืองนั้นแล้วก็กลับขึ้นเรือ เรือก็สิพาไปอีกเมืองหนึ่ง ก็กลับขึ้นเรือ ลงจากเรือไปเที่ยวแล้วก็กลับขึ้นเรือ ประมาณจั่งซี้ค่ะ เป็นเวลา 12 มื้อนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ยเนาะ คลิปหลายจนว่าจำบ่ได้ นี่ค่ะ เขาจะเป็นประมาณว่าขึ้นรถลงเรือ ขึ้นเรือลงรถ ประมาณนั้นนะคะ พอเรือจอดเมืองนี้ รถทัวร์ก็มาถ่าอยู่เมืองนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็ออกจากรถทัวร์ รถเรือนะคะ แล้วก็ขึ้นรถทัวร์ ประมาณนั้น เข้าใจปะคะ แล้วก็นี่เป็นทริปที่ออนมักที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามันไปในอากาศหนาวนะคะ อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปนั่งไอ้นี่ รถที่นั่งเทิงหิมะจั่งซี้นะคะ ขับบนหิมะนะคะ แล้วก็ไปกินปูจ้า คลิปนี้ทุกคนอาจจะได้เห็นบ้างแล้วนะคะ ที่ว่าน้องออนลง หรือว่ามันเป็นอันคลิปปูกินปูนะคะ นี่แหละ เฮาไปตกปูนะคะ เอาปูมาเฮ็ดกับข้าวกินประมาณนั้นนะคะ เขาก็สิอยู่หม่องตกปูประมาณจักนาที จักครึ่งชั่วโมงมั้งคะ ที่เขาสิมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด ปูเป็นจั่งใดจั่งซี้ อันปูมาแต่ไส สิเว้าประวัติปูให้ฟัง แล้วก็มาแกะแกะแกะปู แล้วก็สิเอาไปนึ่งให้พวกเฮากินน่ะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ กลับมานะคะ กลับมาแล้วเขาก็สิมาเฮ็ดปูให้เฮากินนะคะ ที่รักค่ะ พอเฮากินแล้วแล้วนะคะ ในนั้นนะคะ ในนั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขามีโรงแรมน้ำแข็งนำ ผู้ใดอยากสิพักโรงแรมน้ำแข็งก็พักได้นะคะ หลังจากนั้นก็มาขึ้นเรือแล้วก็ไปต่อค่ะ โอ้ วิดีโอคือไวแท้ดูนี่ ไปบ่ทันเด้อเธอ เธอสิให้ฉันเว้าอิหยัง ฉันไปบ่ทัน เอาไปใจเย็นๆ ไปช้าๆ อันนี้ก็คือ <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียวนะคะ ทุกคนว่าฉันเป็นบ้าบ่ เขาบอกว่ามีคลิปหยังก็ลงไปโลดแม่นบ่คะ อันนี้ค่ะ ฉันไปหาคลิปเก่าๆในอันโทรศัพท์มานะคะ เห็นคลิปใดอยากลงก็เอามาเลยจ้า อันนี้ก็นั่นล่ะ ก็ไปเห็นจนจำบ่ได้แล้วนะคะ ว่าคลิปนี้ไปเที่ยวไสนะคะ เพราะว่ามันจำบ่ได้อีหลี มันเห็น เอ๊ะ มันไปไส คลับคล้ายคลับคลาประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าลักษณะที่เฮาไปมันเป็นแบบนี้ก็คล้ายๆกันอยู่ แต่ว่ามันก็แตกต่างกันประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะคลิปค่ะ ทุกคน อันล่องเรือฉบับเต็มๆ ก็บ่เต็มปานใดนะคะ จริงๆมีเต็มกว่านี้นะคะ แต่ว่าก็น่าสิลบไปแล้วนะคะ เป็นคลิปเก่าที่ไปนำหามาจนพ้อนะคะ แล้วก็เป็นคลิปที่แบบตัดต่อไว้ แต่ว่าบ่ได้เอามาลงประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ ก็จำบ่ค่อยได้ปานใดนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ก็หาเจอก็แสดงว่ามีบุญวาสนานำคลิปนั่นล่ะ อยากให้เฮาเอามาลง แต่ว่ามันทันได้ฮอดเวลาเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นคลิปที่จำบ่ได้นะคะ ไปเที่ยวไส ก็ตอนนี้ก็จำได้แล้วนะคะ ว่าเป็นประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าทุกคนสิมักคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดคอมเมนต์ คันบ่ฮู้สิคอมเมนต์อีหยังนะคะ ก็ส่งสติกเกอร์ไว้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องออนมาตอบกลับนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคน ครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะ ยอดวิวหลายๆเด้อ ตามล่าเงินในอากาศของพี่มากันนะคะ ทุกคนค่ะ คันคนอื่นเฮ็ดได้ เฮาคิดซะว่าเฮาก็เฮ็ดได้คือกัน